โหถ้าเกิดมาดูตรงนี้นะฮะ รับรองว่าโอ้โหนี่ Dahon เนี่ย Dahon Dove เหรอ Dove Plus โอ้โหใครที่อยากได้ Dahon ล้อสิบสี่นะฮะ คันนี้สวยงามมากนะฮะ Dahon Dove Plus สีน้ำเงิน นี่ซ่อนสายด้วยโอ้โหนี่เฟรมซ่อนสายด้วยนะฮะ Dove Plus นะ โอ้โหตอนนี้สวยๆงั้นเลยฮะตอนนี้เพจเพจทองสามเหลี่ยมเอ้ยหกเหลี่ยมนะฮะ นี่ โอ้โหนี่ตรงนี้คือโซนนี้จะเป็นสเปคที่สูงๆเลยนะฮะของ Dahon นะ เป็นรถที่แบบว่า จัดมาแบบว่า ให้เลยนะฮะ นี่ใครที่อยากใครที่พอมีทุนทรัพย์นะแล้วอยากได้ Dahon มือสองนะสเปคสูงๆนะฮะสภาพอย่างเงี้ย ดีๆนะฮะจะบอกว่าที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยผมว่าเก้าสิบอัพนะสภาพเก้าสิบอัพ นี่ไม่มีรอยเลยนะฮะนี่ Dahon นะฮะคันนี้มาดูได้นะฮะ รับรองว่า ซื้อตรงเนี้ยสภาพอย่างเงี้ยถูกกว่ามือหนึ่งเกือบครึ่งเลยนะฮะ อย่างน้อยๆก็ประหยัดเงินไปได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่อันนี้ Boardwalk Black Super Black เลยนะฮะเป็นเพจเพจดำโอ้โห ไม่เคยเห็นนะฮะเพจดำเห็นในเพจเงินกับเพจทองคันนี้เพจดำ Super Black นี่นะฮะ นี่แล้วก็ Boardwalk นี่อันนี้เพจทองนะฮะสี่เหลี่ยมนะ โอ้โห สีชมพูเงาอย่างนี้สวยจริง นี่นะฮะ Boardwalk นะฮะใหม่กริปใหม่กริป คันนี้สวยจริงๆนะเพจดำนี่ โอ้โห ไม่เคยเห็นนะฮะดำเมี่ยมสนิท นี่ทั้งที่สูบทั้งเบาะทั้งอะไรดำไปหมดเลยนะฮะ โอ้โห นี่แล้วก็สีชมพูคันนี้นะฮะนี่เหมือนคล้ายๆกับดิสนีย์นะฮะแต่เป็น Dream Dream ดี หก นะฮะ โอ้โหคันนี้ก็สวยนะดูดูลายเขานะฮะ ทำมาให้เด็กโดยเฉพาะเลยผมว่านะ Dahon Dream นะฮะคล้ายๆดิสนีย์นะนี่ตัวหนังสือนะเป็น Dream นะฮะ ดี หก สวยมาก นะฮะนี่ Dahon หลักอานยังเป็น Dahon เลยนะฮะ โอ้โห นี่ นะ แล้วคันนี้อีก Dahon Flamingo ฮ่าไม่ใช่ Speed Fargo นะฮะ นี่ คันนี้ก็ Super Black เหมือนกัน โอ้โห คันนี้ก็สวยนะ เนี่ยสำหรับคอนี่เลย คอแต่งเลยนะฮะ Speed Fargo ไม่ใช่แต่งอย่างเดียวนะ มันปั่นดีด้วย นะ นี่นะฮะ อันนี้ เค เอช เอส นี่ของอเมริกานะฮะ โอ้โห คันนี้ก็สุดอีก ดูแฮนด์นะฮะ แฮนด์ดูเบรกดูอะไรเขานี่ ดู shifter เกียร์เขานี่นะฮะ โอ้โห นี่ นี่เลยนะฮะ งัดตรงนี้เลย นี่กระดิ่งนะฮะ เค เอช เอส นะฮะ รถอเมริกา สามเก้าสอง นี่มีเลขอะไรด้วยเนี่ย คันที่ สามร้อยเก้าสิบสอง เหรอ นี่นะฮะ โอ้โห สวยสวย สวยจริงๆ และนี่ก็จะเป็นเสือหมอบนะฮะ โอ้ย เฟรม นี่นะฮะ โอ้โห นี่ของญี่ปุ่นเลยนะ มีตาญี่ปุ่นเลยเนี่ย Original Design by อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่มีภาษาอังกฤษกำกับนะฮะ รีรีบอนนะฮะ รีบอน นี่นะฮะ Original Design by Reborn Reborn คือใครไม่รู้เหมือนกัน ก็คือ โอ้โห คันนี้ล้อคาร์บอนด้วยนะ โอ้โห by รี รี รีบอนนั่นแหละเนาะ โอ้โห นี่ หนึ่งศูนย์ห้านะ ชุดขับ หนึ่งศูนย์ห้า โอ้โห เฟรมนี่ เฟรมเป็นโคโมนะฮะ ไม่ใช่ไทเทเนียมนะ นึกว่าไทเทเนียมนะ คิดว่าอาจจะไม่ ไม่ใช่นะฮะ อ่า นี่ แฮนด์เป็นของ เนี่ย ริชชี่นะฮะ โอ้โห เป็นคาร์บอน แต่เฟรมน่าจะเป็นโคโมนะฮะ ไม่เห็นมีเบอร์เนาะ แต่ว่าสวยงามมาก เนี่ย สวยจริง นะ โอ้โห คันนี้สวยนะฮะ สวยสวยงาม เนี่ยดู อ่า หนึ่งศูนย์ห้า ทุกเซตเลยนะฮะ มีเบรกนะที่ไม่ใช่ แต่มือตบเป็น หนึ่งศูนย์ห้า นะฮะ มือตบเป็น หนึ่งศูนย์ห้า เนาะ นี่นะ โอ้โห ดูล้อนะฮะ ล้อคาร์บอน นะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าตะเกียบหน้าคาร์บอนนะฮะ เกียบหน้าคาร์บอน แต่เฟรมเป็นโคโมนะ โคตรหรูหราเลย นี่นะฮะ ล้อคาร์บอนทั้งคู่เลย หน้าหลังนะ แล้วก็มี Colnago อีกคันหนึ่ง โอ้โห นี่อิตาลี นี่เป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ high-end เลยฮะ ดอกจิกเนี่ย นะฮะ Colnago คันนี้ก็สวยนะฮะ เป็นเสือหมอบนะ ชุดขับเป็นไทก้านะฮะ ไทก้านะ นี่นะฮะ มือตบก็เป็นไทก้าเนาะ โอ้โห ล้อ อ่า ดุมเป็น ดุมเป็น Colnago นะฮะ ดุมนะ ดุมล้อเป็น Colnago นะฮะ หน้าหลังเลย โอ้ สวยสวย อ่า สายหมอบมาเลยนะฮะ ดูไซส์ ผมว่าดูไซส์แล้วประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆถึง ห้าสิบ นะฮะ นะ โอ้โห คันนี้สวย อยู่ที่ K Bike หนึ่งหกแปด นะฮะ ตอนนี้มีอัพเสือหมอบให้เลยนะฮะ สวยงามมาก ใครที่สนใจนะ มาดูได้เลย นะ ติดต่อเขาได้เลย ลองโทรมาคุยกับเขาก่อนนะฮะ อยู่ที่ปทุมธานีคลองสามเองนะฮะ ไม่ไกลนะ มาทางวงแหวนใกล้ๆนะ ก็มีนี่นะ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นสามคันนี้ไม่ใช่ Dahon นะฮะ เค เอส เอส ส่วนส่วนใหญ่จะเป็น Dahon เนาะ นี่สวยๆอย่างนี้ นี่นะฮะ Street Fargo นะฮะ อันนี้ Dream หก นี่ อันนี้เป็น Boardwalk สีชมพูนะ แคปได้เลยนะ ใครอยากได้แคป แคปแล้วติดต่อเขานะ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ อันนี้สีดำนะ Super Black Boardwalk เหมือนกัน อันนี้ก็ Boardwalk ดี เจ็ด นะฮะ โอ้โห ไอ้นี่อะไรนะ Boardwalk อ่า Boardwalk Super Black นะ ไม่ใช่ ดี เจ็ด ไม่มีเขียนนะ อันนี้ ดี เจ็ด นะ แล้วก็มี Dahon นี่นะฮะ Dove Plus นะฮะ เหมือนชื่อเหมือนแชมพูเลยนะฮะ ยาง Kenda เนาะ ตรงนี้นะฮะ โอ้โห สวยจริง หลายคันเลยนะ เทพๆงั้นเลย ใครที่สนใจรถแต่งๆนี้นะ มาได้เลยนะ เดี๋ยวเขาแต่งให้ จะแต่งให้สวยแบบนี้ยังได้เลยนะ อันนี้คือสเปคเดิมๆก่อนนะฮะ แล้วก็เราอยากเพิ่มอะไรเพิ่มเป็น อ่า ที่ปั่นของไลโปอะไรของไลโปแต่งไว้ว่ากันอีกทีนะฮะ เบรกนะ นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมถ่ายให้ชัดๆนะ ใครสนใจเนาะ นี่ แคปรูปแล้วก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะฮะ สวยๆ